บ่ผ่านบ่ผ่าน ไปต่อเดี๋ยวบ่ล่ะ เฮ้ยไปต่อ โอ้เบรกแล้ว โอ้ลากไปได้เฉยวะ
โอ้ยมันเงยหน้าขึ้นเฉย โอ้ย ปอดแปดปอดแปดไปอยู่
โอ้เบาแล้วเบาแล้ว
ปล่อยแล้ว เบิ่งว่ามันลงเลยล่ะ โอ้ยคือลงเร็วเลย
ไปต่อได้
คือลงเร็วเลย
ส่งเรียส่งเรีย ส่งเรีย
โคตร โคตรมันพ่วงขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ต้องพ่วงขึ้นไปมาจะบอกว่า
ส่งแล้วครับมันส่งแล้ว
โคตรโอ้
ลมติดแล้ว ลมแล้ว
เก่งเก่งเก่ง
ตะไลครับตะไลติดลม
ช้าๆเจ้าว่าไปเรื่อยๆ
ที่ผมได้ติดลม
แต่ละร้าน ครับอีหลีเลยเนาะ เขาก็ถึงครับ วันนี้มีของ ใจเข้มหนุ่มลง ฮะ
มีนึงมาแล้วบ่ได้แล้วเดียว
เขาไปสัมภาษณ์ในความแล้ว มีของภูเขา นี่ก็จะได้ละ เดี๋ยวกูสนามห้อง
3 มื้อ 20 21 22 22
เดี๋ยวกู เป็นบั้งไฟแสนองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไงจัดให้ ผม จะนับถอยหลังทุกปีนับจาก 9 ปีนี้จะเริ่มจาก 5 4 3 2 1 ไฟมา
แตกครับ
งานมากครับนี่ครับเป็นไฮไลท์ของเรา ของเรา
โอ้มือ
อยากให้บังเดียวเป็นหลายบังซื้อๆ
โอ้แตก
เพิ่นกะเล่นแค่นี้มันออกไปคนละลาย
โอ้แตกแตก
จากกระแสมันดูหนูบองหนูบอง
เรียบร้อยดีครับแตก โอ้เสียงมือตกใจ
ตอนนี้ขอบคุณซุปเปอร์ส่งที่จับเวลานะครับ